ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง LINE ของสหกรณ์ออมทรัพย์ กรณีที่เราไม่เคยมี LINE ไม่เคยเพิ่มเพื่อน ของสหกรณ์ออมทรัพย์เลยนะครับ ในกรณีนี้นะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดมีเพื่อน ส่งลิงก์ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ นะฮะมาให้เราเพื่อเราจะต้องแอดเป็นเพื่อนรับเป็นเพื่อนนะครับ ไปที่โปรแกรม LINE ครับตอนนี้นะฮะมีคนส่งลิงก์ให้ผมแล้วนะครับผมไปที่โปรแกรม LINE ครับ เปิด LINE ขึ้นมานะครับ นะฮะจะมีเพื่อนที่ส่งเข้ามาข้อความอยู่ 4-5 ข้อความนะครับตอนนี้นะฮะที่ ผมได้รับ ลิงก์ของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับผมก็ไปที่ลิงก์นะฮะ แตะขึ้นมาครับก็จะปรากฏในหน้าตาในลักษณะนี้นะครับ จะมีเมนูสำคัญสำคัญอยู่2เมนูครับ เมนูแรกนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับ โพสต์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเป็นเพื่อนกับ สหกรณ์ออมทรัพย์กฟน.นะฮะขณะนี้นะฮะมีจำนวนเพื่อนอยู่ที่ 4,308 ท่านนะเรายังไม่เคยเป็นเพื่อน นะครับเราก็กดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ กดคำว่าเพิ่มเพื่อนไปนะครับเราก็จะเป็นเพื่อนกับสหกรณ์ออมทรัพย์กฟน.ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับเมนูต่อไปครับก็จะมีคำว่าโพสต์นะครับ นะฮะหรือโพสต์ล่าสุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวที่ประกาศ ของ สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับเราสามารถเปิดขึ้นดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการดาวน์โหลด ใบเสร็จประจำเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ส่งผ่าน LINE อันนี้ก็เป็นสาร นะครับจากท่านประธานฉบับที่3นะครับทับ2565นะฮะโดยประธานนะฮะคุณไพบูลย์แก้วเพทายนะฮะ ประธานกรรมการดำเนินการนะครับอันนี้เป็นสารที่ สามารถสื่อสารส่งผ่าน LINE นะครับจดหมายเปิดผนึกนะครับ จากท่านประธานนะครับ ก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่ส่งผ่าน LINE เข้ามานะครับก็สามารถไป เปิดดูได้นะครับครับตอนนี้นะฮะเราเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่าเราจะแชท นะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดในประเด็นเรื่องของการโพสต์นะครับโพสต์นี่ก็คือ ประกาศต่างๆของสหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะสามารถเข้าไปอ่านหาได้เลยนะฮะเราจะดูประกาศต่างๆเนี่ยฮะก็สามารถไปเปิดดูได้นะครับ อันนี้ก็คือ ประกาศนะครับจากสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ สมมุติถ้าเกิดเราจะแชทนะครับแชทก็คือการพูดคุยนะฮะการพูดคุยกันก็ไปที่แชท นะครับ ก็จะกลับมาในหน้าต่างนี้นะฮะก็จะเป็นข้อความตอบรับอัตโนมัตินะครับ ขอต้อนรับสู่ครอบครัวสอฟ.ท่านจะได้รับ ข่าวสารเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางและท่านสามารถส่งข้อความถึงเราได้อันนี้ก็เป็นข้อความตอบรับ โดยอัตโนมัตินะครับก็จะมี ประกาศนี้นะฮะเป็นตาราง รถบริการเคลื่อนที่นะครับเบอร์ติดต่ออัตราดอกเบี้ย นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวทัศนศึกษา ระบบการตรวจสอบข้อมูลสมาชิก นะครับที่เห็นอยู่ปรากฏในขณะนี้นะครับเมื่อเราจิ้มไปที่ ข้อความไหน LINE นะฮะก็จะพา ท่านเข้าไปสู่หน้าเว็บของสหกรณ์ออมทรัพย์โดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมต้องการรู้ตารางรถบริการเคลื่อนที่นะครับผมก็แตะเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับว่า ระบบ Line OA นะครับก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ซึ่งมันผูกกัน2ระบบนะฮะระหว่าง Line กับตัว หน้าเว็บไซต์นะครับ นะฮะก็สามารถดูตารางรถ บริการได้นะครับ มีตั้งแต่เดือนนะฮะที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะก็มีมกราคมพามีนาเมษาพฤษภานะครับ นะฮะก็จะปรากฏตารางรถนะฮะสามารถดูตารางรถบริการได้นะถัดมานะครับถัดมาจะดูข่าว ประชาสัมพันธ์เนี่ยฮะก็ แตะเข้าไปนะครับนะฮะข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะปรากฏ นะครับสามารถเข้าไปอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ถัดมาครับ ระบบการตรวจสอบข้อมูลสมาชิกนะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เนี่ยฮะโดยที่เราไม่ต้องเข้าเว็บ จาก Google นะครับเราสามารถเข้าจาก เมนูนี้ได้เลยนะครับก็จะมีปรากฏเห็นไหมครับว่ารหัสสมาชิก นะครับ รหัสผ่านก็สามารถทำผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ท่านอยากจะ ดูข่าว ทัศนศึกษานะครับก็สามารถไปจิ้มที่ข่าวทัศนศึกษาก็จะมีข่าวประกาศบอกนะมีกระดานถามตอบ ลงทะเบียนการใช้งานนะฮะประวัติเนี่ย ช่วงนี้ยังไม่มีการทัศนศึกษาก็ จึงไม่มีข่าวประกาศนะครับ นะฮะถัดมานะครับท่านอยากจะดูอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้นะครับก็จะไปที่เมนูตัวนี้นะครับก็ ดอกเบี้ย เงินฝากนะฮะก็จะปรากฏขึ้นมานะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถหาข้อมูลเข้าไปอ่านประกาศ เข้าไปติดตามข่าวสารของสหกรณ์ออมทรัพย์ได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ Line Official หรือ Line OA นะครับ หน้านี้นะฮะก็จะเป็นการ รับข้อมูลนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะต้องการจะสอบถามนะฮะเราก็ไปที่ รูปสี่เหลี่ยม นะฮะด้านซ้ายมือก็จะเป็นคล้ายๆกับสัญลักษณ์แป้นคีย์บอร์ดนะกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับสามารถทัก Line OA นะฮะถ้าเกิดข้อความไหนที่เป็น ข้อความ ที่สำคัญก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตอบให้นะครับ อาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งนะครับในการตอบคำถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสวัสดีครับ นะครับ ก็จะมี ระบบการอ่านอัตโนมัตินะครับอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางในการสื่อสารของ Line Official นะครับ ก็มาแนะนำให้สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะครับรับข่าวสารการประชาสัมพันธ์ จากสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้านครหลวงจำกัดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์ กับท่านสมาชิก ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ